หวัดดี เก่งมาก เก่งมาก เจ็บ เจ็บ นั่งลง หมอก หมอก หมอกนั่งลง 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 เมฆนั่งลง เนี่ย เนี่ย นั่งลง เมฆนั่งลง หวัดดี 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 เนี่ย เอาขามาเนี่ย หวัดดี เนี่ย หวัดดีก่อน เมฆหวัดดี หวัดดี อ่ะ อีกข้างหนึ่ง เออ หวัดดี ยัง นี่ตบปาก นี่ตบปาก นี่ตบปากเลย มึนเนี่ย ตบหัวทีไรมึนทุกที โดนหัวแล้วมึนทุกทีเลยตัวนี้ มาเน่ เมฆมาเน่ เมฆ มาเน่มา เมฆมานี่ กับการเข้าบ้าน